สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะกลับมาพบกับครูติดอีกครั้งนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสําหรับวันนี้นะคะเราก็มาเรียนกันต่อเลยนะคะในเรื่องโจทย์ปัญหาการลบค่ะไปกันเลยค่ะก่อนการเรียนนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถหาคําตอบของโจทย์ปัญหาการลบได้ค่ะ เรามาฝึกนะคะฝึกวิเคราะห์ว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่นะคะอ่าเด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะมีลูกแก้ว15ลูกให้เพื่อนไป5ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกเด็กๆคิดว่าเป็นสถานการณ์การลบไหมคะใช่แล้วเป็นสถานการณ์การลบนะคะ เพราะเด็กๆสังเกตเห็นคำว่าอะไรคะใช่ค่ะให้เพื่อนไปใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะให้เพื่อนไปบง่งบอกถึงสถานการณ์การลบนั่นเองค่ะและข้อนี้เราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะมีลูกแก้วอยู่15ลูกนะคะให้เพื่อนไปก็คือลบออกไปนะคะลบออกไปห้า เท่ากับอันนี้คือประโยคสัญ,ญลักษณ์ของข้อนี้ค่ะมีลูกแก้ว15ลูกให้เพื่อนไป5ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกนะคะเป็นสถานการณ์การลบค่ะไปดูต่อกันค่ะ,ะวิเคราะห์ว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่มาอ่านพร้อมกันค่ะมีเงิน12บาทปู่ให้อีก 4บาทมีเงินทั้งหมดกี่บาทข้อนี้เป็นสถานการณ์การลบไหมคะใช่ไม่ใช่สถานการณ์การลบนะคะเพราะเป็นสถานการณ์อะไรเอย่ยใช่แล้วเป็นสถานการณ์การบวกมีเงินอยู่12บาทนะคะเห็นไหมคะปูให้อีกก็ทำให้เงินของเรามันเพิ่มขึ้นนะคะปูให้อีก4บาท ก็12บวก4เท่ากับเงินทั้งหมดนะคะข้อนี้เป็นสถานการณ์การบวกนั่นเองค่ะไปต่อกันนะคะให้นักเรียนนะคะวิเคราะห์ว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่มาอ่านกันเลยค่ะฝึกอ่านด้วยนะคะแก้วมีดินสอ17แท่งกล้ามีดินสอ6แท่ง แก้วมีดินส叟มากกว่ากล้ากี่แท่งข้อนี้เป็นสถานการณ์การลบไหมคะนักเรียนใช่แล้วนะคะเป็นสถานการณ์การลบเพราะให้เป็นการ,เป,การเปรียบเทียบนะคะดินส叟ของแก้วกับของกล้าว่ามากกว่ากันอยู่เท่าไรนะคะวิธีการคิดเราก็เอา17ลบ6ค่ะ เท่ากับจำนวนดินสสของแก้วที่มีมากกว่ากล้าอยู่นะคะก็คือเป็นการลบเพื่อหาว่าแก้วมีดินสอมากกว่ากล้ากี่แท่งนั่นเองค่ะข้อนี้เป็นสถานการณ์การลบนะคะต่อไปค่ะ วิเคราะห์เลยค่ะว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่มาอ่านด้วยกันก่อนค่ะนะมีเสื้อสีเหลือง13ตัวมีเสื้อสีแดง4ตัวนะมีเสื้อทั้งหมดกี่ตัวเป็นสถานการณ์การลบไหมคะใช่มันไม่ใช่สถานการณ์การลบนะสังเกตได้จากตรงไหนคะ จำนวนเสื้อทั้งหมดใช่ไหมคะทั้งหมดแสดงว่าต้องเอาเสื้อสีเหลืองรวมกับรวมก็คือบวกนะคะรวมกับเสื้อสีแดงก็จะได้จำนวนเสื้อทั้งหมดนะคะแต่ด้วยช่องสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นสถานการณ์การลบนะคะแต่เป็นสถานการณ์การบวกนั่นเองไปดูต่อกันค่ะ จากการวิเคราะห์มาแล้วนะคะต่อไปเราลองมาฝึกทำขั้นตอนการคิดการแก้โจทย์ปัญหากันว่าเราทำยังไงนะคะตัวอย่างค่ะเมื่อเราแยกแยะได้แล้วนะคะอ่ะอ่านค่ะแม่มีไข่ไก่17บฟองนำไปโทษดสี่ฟองแม่เหลือไข่ไก่กี่ฟอง จทย์ข้อนี้เด็กๆจะสังเกตได้ว่าจากโจทย์นะคะมีจำนวน17กับ4นะคะนําไปทอดแสดงว่าจำนวนไข่ก็ต้องลดลงนะคะอ่ะเรามาวิเคราะห์โจทย์กันเลยค่ะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้จากข้างบนส่วนไหนเอ่ยที่โจทย์กำหนดให้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือส่วนที่โจทย์บอกนะคะก็คือแม่มีไข่ไก่17ฟองนำไปทอด สี่ฟองนี่คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้นะคะต่อไปคําถามคําถามอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้ค่ะวรคสุดท้ายเห็นไหมคะแม่เหลือกไข่ไก่กี่ฟองนี่เราเรียกว่าสิ่งที่โจทย์ถามนะคะต่อไปค่ะเมื่อเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วรู้แล้วว่าโจทย์บอกอะไรโจทย์ถามอะไรต่อไปขั้นตอนที่สองค่ะ เราก็มาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันค่ะดูเลยค่ะครูใช้แถบสีเขียวนะคะในการแสดงจำนวนก็คือแม่มีไข่ไก่ทั้งหมด17ฟองแถบสีเขียวทั้งหมดนี่คือแสดงไข่17ฟองนะคะและทอดไป4ฟองคือส่วนตรงนี้นะคะทอดไป4ฟองเหลือไข่กี่ฟองส่วนที่เหลือก็คือตรงนี้นี่เองเด็กๆเห็นไหมคะ นี่คือไข่ที่เหลือเราอาจจะใช้แทบว่าแสดงการคิดหาคำตอบก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานั่นเองอ่าเมื่อเราวางแผนได้แล้วว่าคำตอบมันต้องน้อยกว่า17ใช่ไหมคะเราก็เอาคำเอาโจทย์เนี่ยมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือมีไข่ทั้งหมด17ใช่ไหมคะทอดไปสอ่าหาจำนวน ที่เหลือนี่คือประโยคสัญลักษณ์เมื่อเราวางแผนเสร็จแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะคิดหาคำตอบด้วยการลบนั่นเองไปต่อกันค่ะเมื่อกี้เราได้แล้วประโยคสัญลักษณ์จากโจทย์นะคะก็คือ17ลบอะไรคะ17ลบ4เท่ากับอะไรเอ่ยตรงนี้คือประโยคสัญลักษณ์และเราก็สามารถเอา สิ่งที่เราวิเคราะห์หรือเขียนประโยคสัญ,ญลักษณ์มาสแสดงวิธีทำเพื่อิดหานคำตอบนะคะอ่ะดูเลยค่ะวักที่หนึ่งก็มาเขียนเลยค่ะจากที่โจทย์กำหนดให้ค่ะแม่มีไข่ไก่สิบเจ็ดฟองนำไปทอดสี่ฟองเวลาตั้งวิธีทำนะคะหลักหน่วยก็อยู่ตรงหลักหน่วยนะคะเจ็ดอยู่ตรงเศนไหมคะคือหลักหน่วยนะคะ ต่อไปแม่เหลือไข่ไก่กี่ฟองเราก็ลบกันเลยค่ะวิธีการลบถ้าหลักหน่วยนะคะด้านบนคือตัวตั้งนะคะมากกว่าก็ลบได้เลย7ลบ4ค่ะเราก็ยกขึ้นมา7นิ้วหักออกไป4นิ้ว1 2 3 4งําตอบคือ3ใส่3ามเลยค่ะให้ตรงหลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลักสิบหนึ่งตัวนี้ไม่ได้ลบกับใครเราก็ดึงมาใส่ได้เลยหนรวมกลายเป็นสิบสามฟองตอบแม่เหลือไข่ไก่สิบสามฟองอได้นะคะต่อไปค่ะฟังก่อนยังไม่ต้องเขียนนะคะเด็กๆตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคําตอบเห็นไหมคะคําตอบที่เราได้เมื่อกี้คือสิบสาม จำนวนน้อยกว่า1 7 17คือจำนวนไข่ทั้งหมดใช่ไหมคะแสดงว่า13เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลแล้วเพราะเมื่อเอาไข่ทั้งหมด17ฟองแล้วเอาไปทอดเสี4ฟองจำนวนไข่ก็ต้องลดน้อยลงคำตอบที่เราได้ต้องน้อยกว่า1 7นั่นเอง13จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะอ่าข้อ4แล้วนะคะต่อไปค่ะสรุปนะคะการแก้ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจโจทย์ใช่ไหมคะเมื่อกี้เริ่มเลยเราก็ต้องอ่านโจทย์ก่อนอ่านโจทย์เสร็จเราก็วางแผนวิธีคิดว่าในการหาคำตอบว่าเราจะหาคำตอบด้วยวิธีการบวกหรือการลบนะคะแล้วก็คิดหาคำตอบ เมื่อเราคิดหาคำตอบได้แล้วเราก็ตรวจสอบคำตอบว่าถูกต้องไหมเป็นไปได้ไหมคำตอบที่เราได้มานะคะถือว่าเสร็จการคิดหาคำตอบนะคะต่อไปค่ะเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดกันค่ะในหนังสือคณิตศาสตร์หน้า87นะคะเด็กๆเ,เปิดหนังสือขึ้นเลยค่ะหน้า87ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำหน้า87แล้วก็88 8นะคะจํานวน5ข้อไปพร้อมกันแล้วเราก็ทำหน้า89เนี่ยเป็นการบ้านนะคะหน้า89หน้าเดียวนะคะที่เด็กๆต้องถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะอ่ะไปเรียนกันเลยค่ะเปิดเลยค่ะก่อนทําเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนเลยค่ะ ขีเส้นใต้ข้อความส่วนที่โจทย์กำหนดให้ด้วยสีฟ้าและส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำเขียนประโยคสัญ,ญลักษณ์และหาคําตอบพร้อมหรือยังคะอ่าพร้อมแล้ว,ลวเดี๋ยวเราไปทําด้วยกันนะคะอ้าวเด็กๆคะหยิบไม,ม้บรรทัดสีฟ้าสีดำวางไว้ใกล้ๆเลยคะ่ะข้อที่หนึ่งคะ่ะ ส่วนที่โจทย์กำหนดให้คะ่ะน้ำดื่มสิบห้าขวดขายไปเจ็ดขวดนะคะน้ำดื่มสิบห้าขวดขายไปเจ็ดขวดนี่คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้เด็กๆหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาแล้วทาบแล้วขีดด้วยสีฟ้าคะ่ะต่อไปคะ่ะเหลือน้ำดื่มกี่ขวดตรงนี้เราเรียกว่า สิ่งที่โจทย์ถามนะคะขีดเส้นใต้ด้วยสีดําค่ะโจทย์ถามนะคะส่วนที่โจทย์ถามเราขีดเส้นใต้ด้วยสีดําเสร็จแล้วยังเอ่ยต่อไปค่ะเรามาเขียนกันเลยค่ะประโยคสัญลักษณ์นะคะสิบห้าขายไปมีน้ำาหลืออยู่สิบห้าขายไปเจ็ดเราก็ลบเจ็ดเท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมก็คือ,อยังไม่ทราบค่านะคะบรรทัดต่อไป1 5บลบเเท่ากับามาคิดกันเลยค่ะเด็กๆเรานับจาก7ให้ถึง15กันนะคะเพราะข้อนี้เราจะเอา5้บเหลักหน่วยลบหลักหน่วยหลบไม่ได้เพราะหน้อยกว่า7เราก็เลยคิดนับจาก7ให้ถึง15กันค่ะกำมือไว้ค่ะ7แล้ว8ด 9ก้11ิบสิบเอ็ได้กี่นิ้วคะใช่8ดนิ้วเด็กๆได้เท่ากับครูจิตไหมคะถ้าเท่าการเขียนลงไปเลยคะ่ะต่อไปคะ่ะตรงนี้เหลือน้ำดื่ม8ปดโวดเราก็เขียนลงไปเลยคะ่ะด้วยเลขไทยนะคะเมื่อเราตอบการให้คะแนนสําหรับวันนี้นะคะ1ข้อหคะแนน ดูเลยค่ะหนึ่งข้อห้าคะแนนยังไงดูค่ะอันนี้คือส่วนที่โจทย์กําหนดให้คีดเส้นใต้ถูกต้องหนึ่งคะแนนคําถามหนึ่งคะแนนขุดคีดด้วยสีดําประโยคสัญลักษณ์แบบไม่มีคําตอบหนึ่งคะแนนประโยคสัญลักษณ์แบบมีคําตอบหนึ่งคะแนนและตอบอีกหนึ่งคะแนนรวมเป็นห้าคะแนนเห็นไหมคะเด็กๆต้องทำให้ครบทุกส่วนตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ข้อต่อไปค่ะข้อที่2นะคะเริ่มจากอะไรเอย่ยอ้าวดูค่ะอ่านไปพร้อมกันก่อนร้านค้ามีปากกาแดง7ด้ามมีปากกาน้ำเงิน16ด้าม ร้านค้ามีปากกาแดงน้อยกว่าปากกาน้ำเงินกี่ด้ามน,น้อยกว่ากันเท่าไรหรือมากกว่ากันเท่าไรเราอาจจะใช้วิธีการลบนะคะส่วนอะไรลบอะไรนะั้นเดี๋ยวเรามาดูกันคะ่ะเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งก่อนคือขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กําหนดให้คะ่ะด้วยสีฟ้าอ่าดูนะคะ ร้านค้ามีปากกาแดงเจ็ดด้ามมีปากกาน้ำเงินสิบหกด้ามคะ่ะขีดคะ่ะต่อไปคำถามคะ่ะขีดด้วยสีดำร้านค้ามีปากกาแดงน้อยกว่าปากกาน้ำเงินกี่ด้ามอ้าว ร้านค้ามีปากกาแดงน้อยกว่าปากกาน้ำเงินกี่ด้ามน,นะคะแสดงว่าปากกาน้ำเงินมันมากกว่าใช่ไหมคะใช่แล้วเพราะฉะนั้นในการคิดข้อนี้<ม>เด็กๆจะเอา7จ็ลบสิได้ไหมเอย่ยใช่ไม่ได้นะคะเราต้องเอาจํานวนมากมาเป็นตัวตั้งก็คือเอา16ค่ะลบเ เด็กๆเห็นว่า6ลบ7ลบไม่ได้นะคะเราก็นับจาก7ให้ถึง16เลยนะคะในการคิดหาคำตอบต่อ,อไปค่ะอา้าวกำมือไว้ค่ะนับ7ให้ถึง16กกำค่ะ7แล้ว8 9 10 11 12 13 14 15 16ได้กี่นิ้วคะ เด็กๆได้กี่นิ้วเอ่ยดูสิได้เท่ากันไหมเอ่ยใช่แล้วได้9้าใช่ไหมคะใส่9ลงไปจากคำถามเราก็เอามาเขียนตรงนี้นะคะเห็นไหมคะร้านค้ามีปากกาแดงน้อยกว่าปากกาน้ำเงินเท่าไหร่คะเด้ามเราก็ใส่9้าเป็นตัว เลขไทยนะคะามาดูการให้คะแนนกันค่ะเขียนเหมือนคุณครูเลยค่ะส่วนที่โจทย์กําหนดให้สีฟ้าขีดถูกหนึ่งคะแนนคำถามถูกหนึ่งคะแนนประโยคสัญ,ญลักษณ์แบบไม่มีคำตอบมีคำตอบและตอบคำถามเห็นไหมคะหที่นะคะที่เด็กๆต้องทำให้ครบอันนี้เราทำไปก่อนพร้อมกันเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีการบ้านแล้วก็ให้คะแนนนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องฟังว่าต้องทำอะไรบ้างให้ครบถึงจะได้5คะแนนนะคะอ่าต่อไปค่ะข้อที่3แล้วนะคะข้อที่3เด็กๆอ่านโจทย์เลยค่ะว่าอะไรเอ่ยพี่ซื้อสมุดปกอ่อน13เล่มสมุดปกแข็ง6เล่ม พี่ซื้อสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งกี่เล่มอันนี้ก็เป็นการคิดหาคำตอบโดยการเอามาเปรียบเทียบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเริ่มจากอะไรคะคั้ตอนที่หนึ่งขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดให้ด้วยสีฟ้าพี่ซื้อสมุดปกอ่อน13เล่มสมุดปกแข็ง6เล่มนี่คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ต่อไปขีดเส้นใต้คำถามด้วยสีดำค่ะพี่ซื้อสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งกี่เล่มนี่คือคำถามต่อไปจากโจทย์สังเกตได้ว่ามีเลข13กับเลข6ใช่ไหมคะถามว่าสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งกี่เล่มเราก็มาลบกันค่ะก็ตั้ง13บลบ6ค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมยังไม่ทราบค่านะคะต่อไปก็13ลบหเท่ากับอ้าวคิดกันเลยค่ะเห็นไหมคะสังเกตด้วยนะคะ3ลบ6ตรงนี้ลบไม่ได้เราก็นับจาก6ให้ถึง13ค่ะกำมือไว้ค่ะหแล้ว7 8 9 10 11 12 13ได้กี่นิ้วคะ ใช่แล้ว7นิ้วค่ะใส่จ็ลงไปต่อไปจากคำถามเอามาเขียนคำตอบตรงนี้ค่ะลอกมาเลยพี่ซื้อซออือซื้อไม่โทรซื้อสมุดปกออน มากกว่าเขียนไม่พอแล้วของคุณครูตรงนี้นะคะมากกว่าเด็กๆเห็นไหมคะสมุดรุกแข็ง เเล่มปากกาของครูเส้นมันใหญ่ของเด็กๆเ,เหมือนกันถ้าเขียนไม่พอสามารถต่อด้านล่างได้นะคะได้ไม่เลยลอกจากตรงนี้มาเลยนะคะแต่คําว่ากี่ตรงนี้เราแทนด้วยคําตอบลงไปเลยค่ะเราไม่ใส่กี่แล้วนะคําว่ากี่เราแทนด้วยเลขเจลงไปเลยนะคะ7จ็ดไทยเข้าใจนะคะ ามาตรวจสอบฟาร์มถูกต้องกันค่ะเขียนคะแนนค่ะด้วยปากกาแดงอ่ะส่วนที่จดดํกหนดให้สีฟ้าคําถามคิดด้วยสีดําประโยคสัญลักษณ์ประโยคสัญ,ญลักษณ์ญญแบบมีคําตอบและตรงนี้ตอบถูกต้องหนึ่งคะแนน,หนไหมรวมครบ5คะแนนค่ะใครทําครบทุกขั้นตอนก็คือ5คะแนนนะคะต่อไปค่ะข้อที่4แล้วนะคะ อ่าดูโจทย์ข้อที่สค่ะอ่านพร้อมกันค่ะข้อที่สนะ้าต้องการใช้กระดาษ11แผ่นมีอยู่แล้ว5แผ่นนะ้าต้องหากระดาษมาเพิ่มอีกกี่แผ่นจึงครบตามที่ต้องการอ่าส่วนที่โจทย์กำหนดให้ก่อนค่ะขีด้นใต้ด้วยสีฟ้าอย่าลืมนะคะ นะ้ต้องการใช้กระดาษ11แผ่นมีอยู่แล้ว5แผ่นนี่คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้ค่ะต่อไปคำถามค่ะสีดำนะ้ต้องหากระดาษมาเพิ่มอีกกี่แผ่นจึงครบตามที่ต้องการนี่คือคำถามค่ะต่อไปค่ะเขียนประโยคสัญ,ญลักษณ์ค่ะ สิ 18, ใช่ไหมคะนะต้องใช้กระดาษ11แผ่นแล้วมีอยู่แล้ว5แผ่น11ลบ5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะแทนจํานวนที่ยังไม่ทราบค่าต่อไป11 1บลบหากำมือไว้ค่ะนับจาก5ให้ถึง11นะคะกำค่ะ5แล้ว6 7 8 เก้าสิบสิบเอ็ดรวมเป็นกี่นิ้วคะใช่แล้วหกนิ้วคะ่ะใส่หกตอบเอาบรรทัดนี้มาเติมคะ่ะจากตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเอามาเขียนเลยคะ่ะนะต้องหากระดาษ มาเพิ่มอีกครูต่อตรงนี้นะคะกี่แผ่นคะเมื่อกี้หกแผ่นใช่ไหมคะหแผ่นได้แล้วเรียบร้อยค่ะนะต้องหากระดาษมาเพิ่มอีกหกแผ่น ตรวจสอบค่ะว่าเราทําครบหรือเปล่าให้คะแนนตัวเองค่ะให้คะแนนได้เลยนะคะเขียนด้วยปากกาแดงหรือสีแดงตรงนี้กําหนดให้หนึ่งเขียนใต้คําถามด้วยสีดำหนึ่งคะแนนประโยคสัญลักษณ์หนึ่งคะแนนมีคําตอบหนึ่งคะแนนและตอบคําถามได้ถูกต้องหนึ่งคะแนนไหนแม่เด็กๆก,ก็ได้ครบเลยค่ะทํางานได้ครบถ้วนสมบูรณ์5คะแนนนะคะต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าแล้วนะอ่าข้อที่ห้าอ่านโจทย์เลยค่ะนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีสิบสี่คนเป็นชายแปดคนเป็นหญิงกี่คนเริ่มจากขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดให้ก่อนค่ะสีฟ้านักเรียนกลุ่มหนึ่งมีสิบสี่คนเป็นนักเรียนชายแปดคนนะคะ ต่อไปขีดเส้นใต้คำถามค่ะเป็นนักเรียนหญิงกี่คนนี่คือคำถามนะคะทั้งหมดมีอยู่14เป็นผู้ชาย8หาส่วนที่เหลือว่าเป็นผู้หญิงกี่คนนะคะเราก็เอา14ลบ8เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมยังไม่ทราบค่านะคะ เ,เด็กๆนับจาก8ให้ถึง14ค่ะกำมือไว้8แล้ว9 10 11 12 13 14รวมเป็น6เด็กๆได้6เท่ากับครูจิตไหมคะอ่าถูกต้องเราก็เขียนหกไปเลยค่ะตรงนี้ต่อไปค่ะเอาจากตรงนี้มาตอบคำถามค่ะเป็น นัเรียนหญิงกี่คนค่ะเมื่อกี้หกคนนะครูมาตอบตรงนี้นะคะเด็กๆสามารถเขียนต่อได้เลยค่ะหกคนคําตอบเสร็จแล้วค่ะเด็กๆก็ตรวจสอบเลยว่าเราทำครบทุกขั้นตอนไหมหนึ่งขีดเส้นใต้ ส่วนที่โจทย์กําหนดให้ด้วยสีฟ้าขีดเส้นใต้สีดําส่วนที่โจทย์ถามประโยคสัญลักษณ์แบบไม่มีคําตอบประโยคสัญลักษณ์แบบมีคําตอบและตอบคําถามได้ไหมคะครบทั้ง5ขั้นตอนแล้วถือว่าถูกต้องสมบูรณ์ค่ะเสร็จไหมเอ่ยเสร็จแล้วนะคะ5ข้อต่อไปหน้านี้ค่ะข้อ6 ข้อ7ข้อ8คุณครูให้เด็กๆทำเองนะคะทำให้ครบ5ขั้นตอนที่เราเรียนมาแล้วด้านล่างนี่อย่าลืมเขียนอะไรคะเขียนชื่อนะคะก่อนทรงเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะชื่อชั้นเลขที่แล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะคะคุณครูรอเก็บคะแนนค่ะข้อละ5คะแนนนะคะรวมทั้งสิ้น15คะแนนค่ะเด็กๆสำหรับหน้านี้นะคะ อย่าลืมทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกขั้นตอนนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแค่นี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ